โอเคก็กราบสวัสดีคนนะอยู่ผมนะครับซียูสายแบกนะคน วันนี้เราก็จะมาสร้างกันต่อนะครับ แต่ตอนนี้เราต้องเพิ่มความสูงอีก หนึ่งบล็อกนะครับทุกคน ต้องเพิ่มความสูงอีกหนึ่งบล็อก เราก็เพิ่มไป เพิ่มอีกหนึ่งบล็อก ใครเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาสร้างกันต่อนะครับ วางผิดอีกเลย นี่เราก็วางเลย ต่อไปสร้างห้องอะไรดีทุกคน สร้างห้องอะไรดีทุกคน ตอนนี้ใส่ประตูก่อน ดอลฟินดอลฟิน นี่ประตูชมพูเลยเป็นไง สวยอยู่ ตัดกันครับตัดกัน หน้าต่าง กระจกเราใช้แบบเป็นแบบสีออกขุ่นๆนิดนึงนะครับ นี่ออก จะได้ดูไม่ใสเกินไปนะฮะ เดี๋ยวก็ติดมา ใส่หน้าต่างให้นะ มีใส่สูงๆนะเวลานี้ แสงจะได้ไม่เข้าเยอะ นะครับเวลาเราแคสเกมเนาะ เพิ่มตัวนี้อีกสักหน่อย นี่จะเพิ่มตัวนี้ด้วย นี่ไงกล้องกล้องเรานี่ไง ดูไม่ได้แต่ก็ติดไว้เพื่อความสมจริง ดูดิโคตรเหมือนเลยทุกคน เราก็จะทำเป็นสองชั้นนะทุกคน เพราะฉะนั้นพื้นชั้นสองเราก็จะเปลี่ยนเป็น เป็นบล็อกไม้เนี่ยแต่บล็อกไม้จะเอาเป็นสีนี้เลย นี่สีนี้ผมชอบนะครับ สีออกช็อกโกแลต ปิดห้องแคสเกมก่อน ใครที่ไม่ได้ดูตอนที่เราสร้างห้องนี้ก็อย่าลืมไปดูก่อนได้นะครับ คลิปแรกนะครับ เราจะมาสร้างกันต่อจะเสร็จแล้วสวยแค่ไหนสำหรับ mod นี้เดี๋ยวเราลอง mod สวยมาอีกทีเดี๋ยวเราไปลง นี่ตัวนะปลั๊กไฟด้วย เออ mod มีโคมไฟด้วยนี่ว่า ประเด็นก็คือ อันไหนละทีเนี้ยเยอะชิบหายเลย อันไหนครับทุกคน เยอะสุดด้วย มันมีพัดลมอยู่ทุกคนแต่เรา ไม่รู้อยู่ไหนเราค่อยๆหามันเยอะเหลือเกิน นี่แบบว่าทุกคนพัดลมเอามาก่อน โคมไฟมีหลายแบบเลยทุกคน นี่ตั้งมุมนี้เลยนี่ตั้งสองมุม นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อน่าจะเป็นกรรไกรนะทุกคน มีแบบแปะผนังนะโคมไฟ เอาผิดอีก ทุบกระจกทำไมล่ะเนี่ย นี่ไงห้องเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนี่ มีโคมไฟด้วย เนี่ยแคสเกม นี่นั่งได้ด้วย นี่นั่งเล่นนะเออไปเดี๋ยวเราไปสร้างห้องอื่นกันต่อครับทุกคนยังเหลืออีกหลายห้อง สร้างห้องน้ำให้ทุกคนนี่ห้องน้ำเราเอาเป็นมุมไหนดี เนี่ยมุมนี้ที่ว่าห้องน้ำ แต่สร้างห้องน้ำมุมนี้ดีกว่าครับทุกคน เอาประมาณไหนดีห้องน้ำไม่ต้องเอาใหญ่มากหรอก แค่นี้ก็น่าจะได้นะครับ ห้องน้ำเราใช้เป็นบล็อกอะไรดีวะ นี่เลยบล็อกนี้เลย ประตูประตูประตูนี่ประตูต้องเอาแบบมิดชิดนะครับ เอาแบบคนเปิดอะไรนี่ก่อนเอากั้นห้องก่อน นี่ ใส่ไป นี่ครับทุกคน ห้องน้ำเรา ก็จะประมาณนี้นะครับ เออ ต่อไปเราใช้อะไรอีกดีเดี๋ยวอ่ะชักโครกก่อนชักโครกชักโครก อยู่โซนไหนแล้วเนี่ยทีเนี้ย ชักโครกอ๋อมีห้องครัวด้วยแหละห้องครัวค่อยตกแต่ง เดี๋ยวเอาห้องน้ำก่อน ห้องน้ำห้องน้ำอ๋อ เนี่ยดูทุกคนเฟอร์นิเจอร์โคตรเยอะคน นี่ถ้าจะไฟเอามาก่อน นี่ไงชักโครกเจอแล้ว นี่อันนี้จำเป็นนะทิชชู่ โถฉี่เพื่อใครไม่อยากใช้ที่ฝักบัว แล้วแก้วนี่โอ้ยมีเยอะว่ะทุกคน ก่อนห้องน้ำเรา เรามีอ่างล้างมือด้วย โคตรเยอะ เวลาเอาแค่นี้ก่อนทุกคนมันมีเยอะ นี่คนมีหลอดไฟด้วย เดี๋ยวเอาไปเก็บห้องคอมดีกว่า น่าจะดีถ้ามันมีแบบสวิตช์เปิดปิดได้นะทุกคน มีสักสองสี่ดวง ปิดตูด้วยเดี๋ยวแอร์ออกนะครับ เดี๋ยวแอร์ออก นี่โถ โถฉี่ไว้ตรงนี้เลยเว้ย อ่างล้างหน้านี่อ่างล้างมือจะไว้ตรงมุมนี้นะครับ นี่ล้างมือล้างมือ โคตรจะ นี่มีใช้น้ำเนี่ยเปิด ว้าว นี่ก็มีกระดาษทิชชู่อันไหนวะ นี่ กระดาษทิชชู่นะครับ ก็ต้องมีนี่อีก นี่กระจกอะทุกคน นี่น่าจะเป็นกระจกนะครับ มีอะไรที่วางสำหรับในห้องน้ำบ้างไหมวะ โคตรเยอะทุกคน นี่ใช้อัน นี้เลยแล้วกัน กรอบรูปอะคริลิกก็ไม่รู้ นี่ ก้อนแปรงสีฟันยาสีฟันด้วย จำเป็นอันนี้จำเป็น ก็ยังมีอีกมากมาย ที่เราไม่รู้จะเอามาทำเป็นอะไรดูดิโคตรเยอะเลยทุกคน มีโซนห้องครัวโซนห้องครัวเราว่าน่าจะ เยอะมากเลยโซนห้องครัว ดูดิคนของรู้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 แล้ว มันมีเยอะมากเลยมีถังน้ำมันด้วย นี่พัดลมทุกคนเราเจอพัดลมแล้ว ใช่ไหม นี่หมุนได้ด้วย ติดไว้ในห้องน้ำอันหนึ่ง เพื่อเวลาอี้แล้วร้อนนะ นั่งอี้ไปแล้วเราก็เปิดพัดลมไปจะได้ไม่ร้อน นี่เราต้องติดในห้องคอมด้วย จะได้ไม่ร้อนนะ ติดไปเลยสองตัว จะได้ไม่ร้อน เวลาปิดแอร์เปิดพัดลมมั่ง อืม เคลียร์ของก่อนเคลียร์ของเคลียร์ของ เดี๋ยวต่อพื้นนี่เพิ่มก่อน อันนี้ห้องน้ำแล้วก็เสร็จแล้ว โซนห้องน้ำแล้วก็เสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อหลังคาเพิ่มก่อน ค่อยทุบเดี๋ยวขี้เกียจทุบ วางไปครับ ได้แล้ว ตอนนี้เราก็ได้ห้องน้ำมาแล้วนะครับ โซนห้องครัวจะไว้มุมไหนดี นี่ห้องรับแขกเราน่าจะทำเป็นตรงนี้นะครับ โซนห้องรับแขกแล้วดูทีวงดูทีวีนะครับ ปิดด้วยบล็อกไม้เนี่ย โอเคดูสวยหน่อย วางไปเลยครับวางไป ใครเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคน วางไปครับวางไป ตึง โอเคโอ้ยมืดเลยว่ะ เดี๋ยวเราหานี่นี่มาหลอดไฟ อยู่โซนไหนวะเมื่อกี้เรายังเจออยู่เลย อันไหนวะ น่าจะอยู่ด้านล่างอะ ไหนวะหลอดไฟอะ หลอดไฟหาย ค่อยๆไล่ดูครับใจเย็นมันเยอะ ของมันค่อนข้างเยอะนะมันก็จะหายากอย่างนี้แหละ นี่ไง เจอแล้วเจอแล้ว มืดเลยอะ โอเคสว่างขึ้นมาอยู่ ฮึด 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 ไม่ต้องตรงหรอกติดๆไปครับทุกคน ให้พอมันดูสว่าง นี่ดูหลอดไฟเรา ให้มันตรงกันก็พอแล้ว นี่เดี๋ยวสร้างโซนนี้กันดีกว่า ห้องรับแขก หาของหาของ ห้องรับแขกก็ต้องมีโซฟา ก็มีโต๊ะเล็กๆนะครับ โซฟาอยู่โซนไหนวะ นี่มีถังขยะด้วยทุกคน แก้วเลยแก้วเลย แต่ตอนนี้เราหาโซฟากัน มีหรือเปล่าวะโซฟาเรา หรือว่ามีแต่โต๊ะนี่ไงพวกเตียงโซฟานี่ก็ได้ ออกสีอะไรมีไม่กี่สี สีขาวด้วยทุกคนสีขาวสีขาวสวย ต้องหันมาทางนี้สิวะ ได้แหละ อืม ใหญ่ไปครับใหญ่ไป เนี่ยอย่างนี้ได้แล้ว ก็มีโต๊ะเล็กๆนะครับ มีโต๊ะตัดด้วยนี่ตัดสีนี่ เล็กแล้วเหรอนี่ก็ไม่เล็กนะนี่ใหญ่ หาโต๊ะเล็กๆก่อน โต๊ะเล็กๆก็โต๊ะเล็กๆ มีโต๊ะไม่เอ่ยว่ามีแต่เก้าอี้เนี่ย มีแต่เก้าอี้โต๊ะไม่มีเลยเหรอวะ นี่ไงโต๊ะ โต๊ะสีขาวได้ เออได้ไงได้อยู่ครับทุกคน นี่เราหาทีวีทีวี ทีวีทีวีทีวี ทีวีมันมีหลายแบบเลย ทีวี มาทุกแบบเลย เดี๋ยวเราลองเลือกดูก่อนนะฮะ อันนี้แบบนี้จอเล็กว่ะ นี่นี่ก็เล็ก นี่ก็เล็กอะ นี่ก็เล็ก นี่ก็เล็กเล็กทุกอันแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต่อ ต่อได้ต่อได้ อันไหนที่มันแบบติดผนัง นี่ไงแบบติดผนังเออทุกคนใช่ไหม ไปทุบบ้านทำไมล่ะเนี่ย มันมีหลายแบบเลยทุกคน แบบนี้ดีกว่านี่ จอใหญ่หน่อยนะครับ ติดตรงนี้เลย จอเดียวก็พอแล้วทุกคน อุ้ยมีทีวีเปิดได้ด้วย ว้าว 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 เฮ้ย ดีอยู่โคตร แต่มีไม่กี่เรื่องเองเฮ้ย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  นี่อะไรเนี่ย ปิด อืม มีอยู่สี่ห้าเรื่องนะ นี่แล้วนี่ก็ได้แล้วพวกโต๊ะรับแขกนะ ขาด ขาดพัดลมนะทุกคน ขาดพัดลมได้ไง ไม่ได้เดี๋ยวแขกร้อน เดี๋ยวแขกร้อนนะครับ หาพัดลมก่อน พัดลม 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 ไปไหนแล้วว่าพัดลมโอ้โห หายากจริงๆนะของแม่งเล็กด้วย นี่ติดกล้องก่อน มีกล้องแบบในบ้านด้วย นี่ไงดูดิดูครูนะ ติดเลยติดแล้วก็ติด มุมนี้ด้วย ติดไปติดไปแล้วก็มุมนี้นะครับ นี่ก็มุมมุมนี้มีแล้วนี่ต่อไปมุมนี้มุมนี้มุมนี้ นี่เป็นไง ราคาก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะครับ ฟู บ้านเลขที่เท่าไหร่ดีคน บ้านเลขที่ห้าหกนี่ มีแขกนี่มีแขก นี่บ้านเลขที่ห้าหกนะครับทุกคน ต้องเปลี่ยนพื้นหน้าบ้านด้วยให้เป็นแบบ บล็อกเหมือนทางเดิน นี่ใช้บล็อกนี่เลยสวยด้วย เป็นไงเป็นไงคน เอาเรื่องนี่วันนี้เราก็ได้ห้องมามาประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ครับ ก็ขอบคุณนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วนี้เราก็ได้ ห้องรับแขกมานิดหนึ่งห้องแล้วก็ติดไฟเพิ่มนะครับแล้วก็ห้องน้ำที่เราได้มา นี่นะครับห้องน้ำเราก็ยังไม่เสร็จดีหรอก เดี๋ยวเราทำห้องอาบน้ำด้วยทุกคนเดี๋ยวเราทำห้องอาบน้ำอีก ห้องหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยมา ต่อกันครั้งหน้าสำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย